ถามลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งว่าทำไมไม่มีครอบครัว เขาบอกว่าไม่เอาหรอก หาเรื่องใส่ตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น บอกว่าเธอก็เป็นคนสวยนะเนี่ยสวยมากด้วยนะ มีคนมาชอบก็ตั้งเยอะแยะ ไม่เอาหรอกพระอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เนี่ยพอเห็นต้นไม้ที่ กำลังพันกันไปมาแบบนี้นะก็นึกถึงว่าชีวิตเราในสังสารวัฏก็เป็นแบบนี้แหละโยมก็พัวพันกันแบบนี้แหละ เกิดมาเจอกันรักกันบ้างเกลียดกันบ้าง กระทบกระทั่ง กระแนะกระแหน แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยชีวิตบางทีมันก็พัวพันผูกพันกันจนบางทีมันก็รื้อยากเหมือนกันนะว่า อะไรมันคือต้นสายของใบนี้อะไรมันคือต้นสายของกิ่งนี้เถานี้ มันพัวพันกันไปหมด งั้นบางคนก็จึงบอกว่า ไม่เอาหรอกพระอาจารย์มันเสี่ยง เสี่ยงกับการที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวร นะหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่คู่กรณีเดิมหรอก นะนายกฆ่านายขอไม่ใช่ว่านายขอจะกลับมาฆ่านายกเสมอไปพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสแบบนั้นแต่เมื่อนายกสร้างเหตุแบบใดกับนายขอนายกก็จะต้องรับผลที่สมเหตุสมผล เป็นความทุกข์เหมือนกันกับที่นายขอได้รับกับที่นายกไปเบียดเบียนเขา งั้นที่ลูกศิษย์คนนี้เขาบอกว่า ต่อให้หนูสวยขนาดไหนติดระดับนางงามยังไงมีคนมาชอบเยอะแยะแต่จะพยายามประคับประคองใจตัวเองเขาบอกว่ายังไม่สัญญานะว่าจะไม่มีคู่ไม่มีครอบครัวแต่ว่าวันนี้พิจารณาตามหลักธรรมแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เพราะเห็นเพื่อนๆแต่ละคนที่มีครอบครัวไป ก็ ทำไมชีวิตดูเหมือนว่าทุกข์มากกว่าสุขนี่ลำพังชีวิตคนเดียวเนี่ยนะแบกกายสังขารของตัวเองอย่างเดียวนะแบกจิตของตัวเองดวงเดียวนะ ยังลำบากขนาดนี้ แล้วนี่ถ้าไปแบกความรู้สึกต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอีก ไม่ไหวไม่ไหวเราไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำร้ายเราแต่เราต่างหากที่ดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองนะเขาบอกว่าดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองทำไม งั้นสร้างเหตุที่จะไม่ให้เป็นการเบียดเบียนกันเพราะว่าเรา มีขันธ์ห้าที่ต้องแบกเพิ่มขึ้น ลำพังขันธ์ตัวเองอย่างเดียวขันธ์ห้าของตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่ามันหนักเน้อมันหนักแล้วนี่ไปแบกเพิ่มอีก ไม่ไหว เนี่ยเขาก็ให้ข้อคิดแบบนี้นะก็เห็นต้นไม้ที่กำลังพัวพันก็นึกถึงชีวิตที่ผูกพัน บางทีก็โกรธกันบางทีก็รักกันแต่มันก็ยังเป็นการผูกที่ชีวิตมันก็ยังวนๆหมุนๆกันอยู่แบบนี้ งั้นเขาพูดไว้ให้เป็นข้อคิด นะว่าชีวิต รอบตัวมีแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เราจะไปเอาเจ้ากรรมนายเวรมานอนกอดไว้ ไม่ไหว มันเหนื่อยละ หลายภพหลายชาติมันเหนื่อยมากแล้ว ก็เลยบอกงั้นอวยพรนะขอให้ประคับประคองความเป็นชีวิตโสด ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เขาบอกรับรองจะต้องให้เป็นไปอย่างนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆขอเจริญพร